วันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในแมพซอมบี้ที่น่าสนใจอีกแมพหนึ่งกันบ้างดีกว่านะ นี่คือ Project Untote นะฮะ ซึ่งเอาง่ายๆเลยเนี่ย มันคล้ายๆกับ gutsandblackpowder แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองคอนเซ็ปต์ฟังดูสุดยอดมากนะฮะ ก็ไปกันเลยนะ นี่คือ ในเกมนะฮะ ซึ่งอันนี้เรากำลังรอ wave ใหม่อยู่นะ เป็นโหมด Endless ใช่ไหมนี่ อันนี้เราสามารถเลือกคลาสได้นะฮะ ซึ่งจะมีหลายคลาสมากเลยนะ ก็จะมี Medic มี Rifleman Commander Support Gunner Flamer แล้วก็ Combat Engineer blah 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 เอาเป็นว่าผมเอาแบบไรเฟิลก่อนแล้วกันนะ น่าจะเก่งหรือเปล่า ไม่รู้สิ แล้วก็สามารถสลับเป็นญี่ปุ่นหรือว่าอเมริกาก็ได้นะฮะ แต่ว่าเอา อเมริกาไปก่อนแล้วกันนะ ไม่ทันเมื่อกี้ เอามาจังหวะนี้มาแล้วอะซึ่งเกมนี้ฟิสิกส์จะแปลกๆนิดนึงนะฮะ คือเราจะไม่สามารถวิ่งได้นะทั้งที่แบบแมพ World War II ส่วนมากที่เราเคยเล่นกันเนี่ย มันสามารถวิ่งได้ ซึ่งวันนี้ผมจับแบบท่าเล่นแปลกๆนะฮะทำให้อาจจะแบบเล็งไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่นะ แต่ว่านั่นแหละ ลองดู ซอมบี้อยู่ไหนกันเนี่ย ยังไม่มาใช่ไหมโอเค มาแล้วมาแล้วเสียงขึ้นแล้วเอาละอยู่นู้นนะฮะหนึ่งตัว แล้วก็นู้นหนึ่งตัว ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอเค เพื่อนเราแบบมีปืนพ่นไฟด้วยโคตรแบบโคตร OP นะฮะไอ้ปืนพ่นไฟเนี่ย แล้วทำไมไรเฟิลมันรัวจัง มันเป็นแบบ M1 ใช่ไหมมันเลยรัว ประมาณนั้น แล้วก็เนี่ย ยิงเข้าไปอ่ะ เพื่อนเรากำลังจะโดนจับ มันสามารถจับเพื่อนเราได้นะสำหรับซอมบี้เกมนี้ ซึ่งก็ สมกับ ความเป็น gutsandblackpowder ดี แล้วก็มีเพื่อนแบบ call air support ไปด้วย เป็น commander ใช่ไหม เรียก air support มาแล้วก็ยิงตรงนี้เข้าไปอ่ะ ไม่ตายได้ไงไม่รู้อ่ะ แล้วก็reload ไปอ่ะ oh my god มันมาแล้วเพื่อนตรงนี้ จัดการมัน ข้างหลังมีเหรอ อ๋อใช่ ข้างหลังก็มี รู้สึกว่าเกมจะ lag ๆกันเนี่ย ผมเปิดกราฟิก10ขีดไง เดี๋ยวค่อยไปลดละกัน เอาละกระสุนหมดละทำการหยิบกระสุนนี้ ซึ่งอันนี้เป็นกระสุนจากศพซอมบี้นะฮะ มันจะสามารถ drop ได้นะ มีโอกาส drop อยู่ แล้วก็เนี่ย หยิบมา แล้วก็ซอมบี้มาจากตรงไหนอีก มาจากตรงนี้ ยิง ไม่ให้มันจับเพื่อนเรา oh my god เพื่อนเราโดนจับไปแล้วอ่ะ ผมหยิบของไม่ได้ แป๊บหนึ่งอ่ะโอเค มาตรงนี้ มาตรงนี้ ช่วยกันตี ช่วยกันตี ไปไปไป เพื่อนหนีไปแล้วเอาละถอยถอยถอย โอเค ปืนพ่นไฟเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปตาม เข้าไปแบบ เข้าไปช่วยตี ช่วยตีเข้าไป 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 โอ้ ระเบิดลง โอ้ กระตุกแบบโคตรๆ กระตุกแบบโอ้มากๆ เดี๋ยวข้างหลังโดนจับ โอเค ขอบคุณเพื่อน ว่าแต่เหมือนในมือถือจะเปลี่ยนคลาสแบบกลางตาไม่ได้นะ เรียกได้ว่า น่าเสียดายมาก แต่เป็นว่า เดี๋ยวเราทำการแบบขึ้นไปหลบกับเพื่อนบ้าง แล้วก็ปรับกราฟิกลง ซึ่งเหมือนจะขึ้นไม่ได้ <laughs> แย่ละ โอเค เหมือนจะขึ้นได้ โอเคได้ละ อ่ะ มาจังหวะนี้ อยู่แบบ ฉันอยู่บนที่สูงแล้วอ่ะ ไม่มีทางจัดการฉันได้หรอก ยิงเข้าไปอ่ะ สาดลงไปข้างล่าง ยิงเป็นปืนกลเลยจังหวะนี้ แล้วก็ปาระเบิดเอาละปา เพื่อนบอกให้ปาผมก็ปา MMK2 ไปแล้วปึ้งปาเข้าไปอ่ะระเบิด เรียบร้อยปาไม่โดนใครเลย อ่ะแล้วก็ตรงนู้นแถวๆนู้น ยิงยิงยิง รอบนี้ลองเป็นแบบ ลองเป็นหมอบ้าง หวังว่าหมอจะมีปืนกลนะ น่าจะง่ายกว่านี้ โอเค หมอมี M1 carbine นะ มันเป็นแบบไม่ใช่ปืนกลอะแต่ว่าแบบมันก็น่าจะดีอยู่มั้ง ขึ้นมาหลบกับเพื่อน ซอมบี้อยู่ไหนอะอยู่นู่น ยิงเข้าไปอะยิงรัวๆยิงหัวมันเข้าไปอะยิง โอ้ slow life ปืนพ่นไฟนี่มันโคตรมันอะคือแบบพี่แกสาดกันรัวๆเลยอะขณะที่ผมแบบต้องอยู่ข้างหลังอะเพราะว่าอ่อนแอมากๆยิงเข้าไปยิงเข้าไปอีก เรายังปลอดภัยดีอยู่ใช่ไหมเออเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วไป <laughs> ผมว่าอยู่ที่สูงไม่น่าจะช่วยเราได้ขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ตรงนี้จัดการจัดการยิงยิงยิงเข้าไปจะตามเพื่อนเราเหรอไม่มีเวลาฮิวเพื่อนเดี๋ยวแบบไปคนละทางกันก่อน ตรงนี้ไม่ค่อยเคลียร์ เดี๋ยวให้เพื่อนยิง support ลงมาผมไปที่อื่นแล้ว อย่าอยู่นี่ดีกว่า มันตามมาเยอะมาก ผมว่าผมต้องตีแล้วล่ะเอาละตีเข้าไปตีแล้วก็ตีมันเบามากนะเนี่ย คือเกมนี้มันให้เน้นจะแบบให้เน้นใช้ปืนมากกว่าโอ้โหแล้วระเบิดลง frame rate ตก <laughs> frame rate ระดับ 300%อะ optimization ตรงนี้อะไรตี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 ตีสามเหรอตีสามตีสี่ตายโอเคแล้วก็reload เอากระสุนใหม่ข้างในมันสามารถไปเล่นได้ด้วยนะเดี๋ยวผมย้ายไปข้างในดีกว่าดูซิว่าแบบข้างในมีอะไรแบบเด็ดๆหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยิงเข้าไป Medic gear เอาไหมเพื่อนตรงนี้ Medic heal เข้าไปอ่ะ มีปุ่ม hand cancel heal ด้วยนะถือว่าโอเคกว่า gutsandblackpowder ระดับหนึ่ง heal โอเคเรียบร้อยเขาไม่เอาละหรือว่าเลือดจะเต็มแล้วไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า นั่นแหละเอา M1 กลับมา แล้วก็ reload กระสุนไปต่อกัน ผมว่าในเกาะไม่น่าจะมีใครบ้างเนี่ยตรงนี้มันเยอะมากเลยอะคนเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูข้างในเกาะดูซิว่ามีอะไรไหมถ้าเกิดตายก็ช่างมัน <laughs> แต่มีโอกาสตายสูงนะเนี่ยเพราะว่าซอมบี้มันแบบมันอยู่เต็มเกาะเลยอะโอ้ spooky อะ เพื่อนอยู่ไหนกันบ้างเนี่ย ไม่มีใครเลยอะ มีแต่ฐาน mortar แล้วนั่นไงซอมบี้มาแล้ว เหมือนตรงนี้ไม่มีใครเลยนะเอาเป็นว่าถอยได้ไหมเนี่ยฉันสามารถถอยไปถอยกลับตัวกลับใจได้หรือเปล่าอย่าตามมา <laughs> ต้องถอยไปหาเพื่อนโดยด่วนเลยอ่ะเพื่อนช่วยด้วยเรามาแล้วอ่ะ มาด้วยความเร็วสูงมากๆนี่คือความเร็วของคนที่กลัวซอมบี้แล้วก็วิ่งหนีมา เอาละยิงเข้าไปที่ไฟต้องการความเร็ว โอเคเราปลอดภัยแล้วไป <laughs> กลับไปที่เดิม เดี๋ยวเราลองมาเซิร์ฟใหม่กันบ้างนะฮะเซิร์ฟเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเขาจะแบบเขาจะเล่นกันแต่โหมด Endless นะมันดูน่าเบื่อเกินอ่ะนี่น่าจะมีโหมด Objective หรือเปล่าเพราะเมื่อกี้เหมือนแบบมีใครชนะสักอย่างหนึ่งอ๋อนี่ไงเราสามารถเลือกโหมดได้ เอาเป็น normal แล้วกันนะ ทำไมต้องเอา veteran เหรอเพื่อน <laughs> เราเพิ่งมาเล่นเองนะแล้วก็ support gunner โอเคผมอยากจะเป็น support gunner มากๆอ่าฮะแล้วก็ <laughs> อะไรเนี่ยเป็นโหมดอะโหมดแบบ frontline กับ endless frontline ผมอยากเล่น frontline หาดโอมาฮ่าเป็นโอมาฮ่าเวอร์ชันซอมบี้ใช่ไหมหรือยังไงไม่รู้สิคลิปนี้คงไม่เล่น Commander นะครับเพราะ Commander มันหายากมากนะแล้วก็ Combat Engineer ก็ไม่น่าจะเล่นเหมือนกันนะแต่มันเป็นคล้ายๆ Sapper แหละ อู้ฉากถือว่าเซตมาได้ดีพอสมควรเลยเนี่ย มีแต่ Support Gunner ผมมี Support Gunner คนเดียวเนี่ยนะเอาเป็นว่าได้เวลากะแล้วทุกคนมากันนะเตรียมตัวเพื่อรับมือกับฝูงซอมบี้ ว่าเราสามารถใช้ปืนนี้ได้ด้วยถึงว่าแต่ทำไมไม่มีใครอยากเล่น Support Gunner เพราะมันมีปืนนี้อยู่แล้วอ่ะมา 300 นัดไป มายัง มันกำลังจะมาแล้วอ่ะ ไหน ตรงนี้สาดเข้าไปสาดสาดรัวๆสาดยิงเข้าไปยิง ตรงนู้นขึ้นไปละ ตรงนี้ สาดสาด มันเล็งไม่ได้จริงๆเนี่ยไม่รู้ทำไมเล็งไม่ได้ เพื่อนเดี๋ยวป้องกันกันสุดยอดมากนะฮะระเบิดลงแล้วตรงนู้นเอาละยิง ยิงเข้าไปเวียดนาม flashback จังหวะนี้ ดีเดย์ เรียบร้อยยิงตรงนี้ ยิงตรงนู้นยิงเข้าไป ดูจากเส้นกระสุนนะฮะไม่สามารถเล็งได้นะ แล้ว reload อะ reload ยังไง สงสัยจะบีบกระสุนมามั้งซึ่ง ไม่มีเวลาเอาเป็นว่า ตรงนี้มันขึ้นมาละ ตรงนี้สาดเข้าไปสาด ยิงเข้าไปเผื่อว่าจะโดน ตรงนี้โอเค เพื่อนเขา reload ได้เนี่ยแสดงว่าต้อง reload แบบสักวิธีหนึ่งเดี๋ยวกัน how ไม่เข้าใจ <laughs> ช่างมันดีกว่าอ่ะเพื่อนเราออกไปป้องกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราอยู่นี้อีกสักพักหนึ่งนะเราแบบยิงไอ้พวกนี้อีก มันน่าจะยังไม่เข้ามามั้ง สักพักกลายเป็น Famous Last Word คงจะยัง ตรงนี้ยิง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 สกัดไม่ให้มันเข้ามา สกัดเข้าไปอ่ะ โอเค ขออีกแม็กหนึ่งแล้วกันก่อนที่เราจะไป ปึ้ง สร้างความบาดเจ็บให้ได้มากที่สุด เราต้องรอดให้ได้ 2 นาทีนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเร็วอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าสำหรับสเกลนี้จะเร็วหรือเปล่าเอาละเราออกมาแล้ว โอ้ my god ฝูงซอมบี้อยู่ตรงนี้เลยอะ มาเนี่ย โอ้โห อยู่กันเพียบเลยอะโอ้โห เพื่อนเราโดนจับไปแล้ว ตายแล้วยังเนี่ย สงสัยจะตายแล้วเอาละได้เวลาถอย ถอยไปไปไหน ไปไหนไม่รู้ โอ้โอ้โอ้ เพื่อนยังอยู่ตรงไหนไหมเนี่ย โอ้โหทำไมซอมบี้มันเยอะจังเนี่ย จู่ๆก็หลุดมากันเพียบเลยอะโอ้โอ้ โอ้แย่แล้ว โอ้โดนจับ โดนจับ <laughs> โดนจับแบบไปมากๆมาจากไหนไม่รู้ เอาเฮือ แล้วปืนพ่นไฟอยู่ไหนอะอ๋อเขาแบบเขาถอยลงมาตรงหาดตรงนี้หมดแล้วไม่ได้สังเกต จังหวะที่ปืนพ่นไฟแบบยืนแนวหน้า แล้วก็มีตัวปาระเบิด มี commander แล้วก็มี กับดักของ engineer ผมเล่น engineer ได้บ้าง โอ้โห <laughs> ผมเล่น engineer บ้างได้ไหมอยากเล่นอ่ะ ผมเป็น main sapper อยู่แล้วอ่ะ อยากลองบ้างแต่ FPS แย่จริงๆนะแบบนี้ ไม่มีการตั้งค่าด้วย ไม่สามารถตั้งค่าแบบปิดเพลงได้ ถ้าเพลงติดลิขสิทธิ์นี่ผมจะกรี๊ดมากๆนะฮะ โอเค แล้วก็เขาให้ถอยกลับไปแล้วนะ ถอยกลับไปไหนไม่รู้ ผมจะได้เกิดใหม่ไหม เหมือนว่า sector นี้มันจะแตกอะ เขาถอยไปแล้ว อ๋อ มันแบบมีซอมบี้ spawn จุดใหม่อีก แล้วก็ อ๋อให้ไป regroup ข้างบน ฮะ ข้างบนนี่มันนอก map ไม่ใช่เหรอ หรือยังไง โอ้โอ้โอ้โห lag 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 มันค้างไปแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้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 คอนเทนต์ คอนเทนต์มาแล้ว คอนเทนต์ความ lag โอ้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  crash ไหมเฮ้ย ไม่ crash โอเค แล้วมาเกิดตรงนี้เลยเนี่ยนะ โอ้ my god ผมไปแล้วอะลาก่อน เออ โอเคเกือบตายขอบคุณมากเพื่อน เอาไงเนี่ยมันเยอะมากๆตรงไหนเป็นซอมบี้ตรงไหนเป็นคนโอ้ยแหลกทั้งแหลกทั้งอะไรเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ผมควรจะเอาคอมมาโดยด่วนเลยนะ <laughs> ไม่ไหวแล้วคอมช่วยด้วย มือถือเอาไม่รอด เอาเป็นว่าจังหวะนี้ยิงไปก่อนแล้วก็กระสุนเพิ่มตรงนี้ อ่าฮะ แล้วซอมบี้อยู่ไหนบ้างโอเคเราถอยตรงนี้ได้ถอยแล้วก็ยิงช่วยเพื่อนจากตรงนี้ ยิง ไม่มี MG แล้วมีแต่แบบปืนกลกากๆแล้วก็ค่อยๆถอยมา เอ๊ะผมติดเชื้อหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันแบบ มีตาสัญลักษณ์บางอย่างขึ้นมาผมว่าใช่ แย่แล้วหมออยู่ไหนหมอไม่น่าจะรักษาได้นะ <laughs> เอาเป็นว่าเราจะโฮนี้ให้ถึงที่สุดก่อนที่เราจะกลายเป็นพวกเดียวกับพวกมันเนี่ย โฮไว้อย่าให้พวกมันเข้ามา ป้องกันให้เต็มที่ ป้องกันเอาไว้นั่นไงผมเป็นซอมบี้ไปแล้ว มันจะมี ammunition มันจะมี ammunition มันจะมี ammunition ยังไงผมลืมชื่อมันเอาเรียบร้อย <laughs> ทำไมตายเร็วจัง โอ้ผมเล่นเป็น engineer ได้แล้วโอ้โหอยากเป็นนานมากโอเคลองเป็น engineer British ดูนะฮะเอาเป็นอเมริกาก็ได้มั้ง มันใหม่แล้วโอ้เออ มันมีเกิดใหม่รอบหน้าไหมผมอยากเป็น engineer โอ้ frame rate frame rate ฉันไม่นะ เดี๋ยว3ขีด3ขีด ซอมบี้มาข้างหลังแล้วเพื่อน โอ้ commander โดนจับ ไม่มีใครแคร์ nobody care โอ้โหเกือบตายแล้วโอ้โหแล้วเพื่อนเรามายิงแบบ มายิงข้างหลังนี้เลย อ่ะมาอีกรอบหนึ่งรอบนี้ผมเป็น engineer ผมมี shotgun แล้วก็มี spread แล้วก็มีบิวผมสามารถสร้างของได้ สร้างตรงไหนอ่ะเดี๋ยวนะมันจะเข้ามาจากไหนทางออกอยู่ไหน ไหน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 โอเคทางเข้าอยู่นี่มั้งเอาล่ะ how to build find a plot to build defense where is the plot เออเหมือนว่ามือถือจะสร้างไม่ได้โอเคเกมทำไม่เสร็จ <laughs> ว้าวเอาเป็นว่าไปแนวหน้ากันต่อผมเอา shotgun ยิงนี่แหละ ผมไม่ไปเกิดใหม่แล้วเพราะผมเกิดไม่ได้อยู่ดีอะเอาละเพื่อนข้างหลังข้างหลังข้างหลังเพื่อนยิงเข้าไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนนิดนึงเอาละช่วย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 แล้วเนอร์จับเพื่อนไปแล้วโอเคเพื่อนยังได้อยู่ยังได้อยู่เอาละช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิงโอ้ข้างหลังก็มาข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มีโอ้โหมีซอมบี้ยิงปืนด้วย <laughs> ซอมบี้รัสเซียโอ้ ไปไปไปถอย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 ผมป้องกันตรงนี้แหละ ป้องกันทางไว้เอา reload กระสุนแป๊บหนึ่ง reload ทีละนัดสมจริงจริงๆแล้วก็แป๊บแป๊บแป๊บปึ้ง อ่ะปึ้ง ปึ้งเข้าไป อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเด็ดขาด ฉันบอกว่าอย่าเข้ามา แล้วมันให้ป้องกันอย่างนานเลยเนี่ยคือแบบยิ่งถอยแล้วมันยิ่งแบบยิ่งเพิ่มเวลาแล้วตอนนี้มันก็แบบ3 นาทีแล้วแล้วก็นี่ซอมบี้แบบซอมบี้สักอย่างโอ้โหปาระเบิดได้ ตายไหมเพื่อนระวังโอ้โหโอเคไม่มีใครตาย ตรงนี้โคตรเยอรมัน flashback นะฮะยิงกันแบบรัวแล้วก็ข้างบนมีปืนใหญ่ด้วย ยิงกันไปยิงกันมา ค่อนข้างแข็งแรงมากๆแต่ตรงนี้ ทะลุไปแล้วอ่ะมีโอกาสโดนเจาะสูงมากมีโอกาสโดน flank ยังชิวๆกันอยู่ตรงนี้เริ่มละเริ่มแบบเริ่มต่อยกันตรงนี้โอ้โหโดนจับ2คนพอดี โอ้ยังช่วยกันได้ยังช่วยกันได้โอเคโอเค อาจจะรอดอาจจะรอดเป็นกำลังใจให้ <laughs> เราช่วยไม่ได้แล้ว แล้วมันนี่อะไรอีกเนี่ยมี Juggernaut ด้วยเหรออะไรอ่ะ โอ้สามารถ ทุบพื้นได้ใช่ไหมหรือว่ายังไงเพื่อนวิ่งไปวิ่งล่อหรือยังไงเขาล่อต่อไปโอ้ my god เขา <laughs> กำลังจะบอกว่าล่อเก่ง และตรงนี้มี bomber ด้วยวิ่งมาแบบรัวๆโอ้แล้วก็ระเบิดไปแล้ว แล้วเหมือนว่าจะเหลืออีกแค่นิดเดียวแล้วนะฮะอีก30ตัวนะเพลงมาแล้วเพลงลิขสิทธิ์9อีก9ตัวเท่านั้นน่ะมีใครสนใจสลับคลาสไหมอ่ะ7เดี๋ยวนะเหลือคนเดียววะเหรอ โอ้ my god the last stand จังหวะนี้6 5ระวัง runner นะเพื่อน5ตัวแล้ว4อ๋อยังอยู่กัน2คนโอเคยังปลอดภัยอยู่ชนะแน่ๆประมาณนั้น เอาเป็นว่ายิงเข้าไป ยิงเข้าไปอีกว่าแต่ไอตัวนี้ทำอะไรอ่ะ <laughs> นี่อยู่ตรงชายหาดแล้วพี่ โอ้ ใช่ชายหาดจริงด้วยอ่ะว้าว โอ้โหแล้วเป็นตัวบอสด้วย ยิงเข้าไป จัดการมันเรียบร้อย <laughs> กว่าจะชนะ โอ้เหมือนเราได้บทเรียนจากตาที่แล้วนะฮะจู่ๆก็เลือก recruit กันเต็มเลยนะ <laughs> เลือกแบบโหมดง่ายสุดเอ้าแล้วมีคนไปเลือกโหมด nightmare ด้วยโอ้ได้เวลาตายแล้ว โอ้แต่ว่ายังเป็น recruit อยู่โอเคโอเค เอาไงต่อ trench ไหม trench ป้องกันสนามเพลาะไม่มีคนแบบไม่มีคนปล่อยตำแหน่งว่างเลยอ่ะผมอยากเล่นอย่างอื่นบ้างอ่ะ ผมเป็น commander ผมเป็น commander โอเคเดี๋ยวนะ3/2คือยังไงสรุปใครเป็น commander commander please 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 โอ้ใช่หรือเปล่าไม่ใช่นี่มันปืนกลเอาเป็นว่า ซอมบี้มันยิงกันมาเยอะมากเลยเนี่ยใช่ไหมมันคือซอมบี้หรืออะไรอ่ะ เอาเป็นว่าขอ กระสุนเพิ่มแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้กระสุนวางไว้ให้เพื่อนใช้เนี่ยวาง1วาง2วาง3มันมาแล้วโอเค ไปประจำตำแหน่ง commander สนใจเข้าปืนตัวเองไหม ผมมีปืนกลอยู่แล้วผมไม่อยากเข้า เข้าไหม เข้าไม่เข้าโอเคงั้นผมไปแนวหน้าคนเดียวก็ได้อ่ะแล้วปุ่มยิงไปไหนอ่ะเดี๋ยว โอเคผมยิงอยู่เนี่ยไปสาด จัดการพวกมัน จัดการให้หมด จัดการยิงยิงเข้าไปยิงให้หมด นี่ สาด สาดต่อไป flamer เตรียมตัวไว้นะมันเข้ามาแล้วอ่ะการได้แค่บางส่วน อ่ะ reload How คือ reload คือแบบมันจะ reload เองหรือเปล่าหมายถึงว่าพอยิงกระสุนหมดศูนย์แล้วอ่ะมันจะแบบมันจะเติมเองสักวันหนึ่งคงจะใช่ อ่ะตรงนี้เข้ามาแล้วไปบาร์ปืนเตรียมพร้อมยิงสาดตรงนี้ไปแบตเตอรี่ผมจะหมดแล้วอ่ะมันกินพลังงานเยอะมากเกมนี้ ยังไม่รีกระสุนใช่ไหมยัง ตรงนี้ก็จัดการไปจัดการไปยิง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 อย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามายิงยิงยิงกำจัดไป โอเค เอากระสุนเพิ่มหน่อย อ่ะฮะได้ละแล้วก็ยิง ถ้าเกิดไม่เล็งนี่คือแบบมันยิงกระจายอ่ะมันยิงดีดมากๆเลยเนี่ยต้องเล็งให้ได้อ่ะ โอ้โอ้โอ้ เริ่มแล้วเริ่มเข้ามาเยอะแล้ว เอาเป็นว่า ไปยิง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 ต่อไป โอเคถอยไปหนีจาก sector นี้กันอ่ะเอาเพื่อนโดนละโอเคช่วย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  ไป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 หนี โอ้ ไอซอมบี้มาแล้วอ่ะถอยกลับเร็วอ่ะ ถอยไปไหนดีอ่ะแล้วผมจะขึ้นตรงนี้ยังไงผมจะขึ้นไปยิง โอเคยิงยิงเข้าไปสู้กับแรงดีดปืนตัวเองแล้วก็ไปไปไปยิงต่อไปยิงต่อไปทุกคนโอ้โอ้โอ้ระเบิดระเบิดลง โอเค ยิง เข้าไปอีก อย่าให้มันเข้ามาได้อ่ะยิงกดเข้าไปอ่ะโอ้หวัดดีโอ้เฮ้ยโดนจับแล้วโอเคขอบคุณอ่าฮะ โอ้โอ้มันมาอีกมันมาอีกไปไม่ต้องใช้ปืนละใช้แบบใช้ melee นี่แหละมันไม่ทันละ ปืน reload นานเกินไปตีเข้าไปตีมันเข้าไปตีโอ้โดนล้อมโดนล้อมเหมือนจะโดนล้อมหรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> มันเป็นโหมด FPS อ่ะ โอเคโอเครอดรอดรอดเพื่อนรอดไหมช่วยรอดไหมออกมาออกมาเพื่อนออกมาออกมาเร็วๆโอ้ไปไปไปไหนก็ไปแยกย้ายแยกย้ายหรือเปล่าโอ้โหโดนจับเหมือนกันเอาเฮือยังไม่จบยังไม่จบมาต่อมาต่อปืนกลมาอีกรอบหนึ่ง เอาละต้องการจะฮิวไม่ต้องฮิวแล้วเพื่อนมันไม่ทันแล้วได้เวลาไปสู้กับพวก undead กันตรงนู้นมากันเพียบเลยอ่ะยิง เอาละ อยู่กับ commander ปลอดภัยแน่นอน lag แบบโคตรๆโอ้เหลือ12 เฟรมอ่ะว้าว ตรงนี้ก็ยิงสาดก็แบบนู้นโอเค ยิงต่อไปอ่ะ อย่าให้มันเข้ามาได้อ่ะยิงตรงนี้ยิงเข้าไปมาทำไมมาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา อ้าว commander ทิ้งผมละ <laughs> งั้นผมก็ไปดิหรืออยู่ต่อ ผมว่าอยู่ต่อดีกว่า อยู่เป็น ผู้รับใช้ประเทศที่ ซื่อสัตย์ ยิงเข้าไป ยิงต่อไป แต่สนามรบนี้มันกว้างแค่ไหนวะเนี่ยเอาแล้ว sector แตกกันละ เอาเป็นว่าตรงนี้ ชุดสุดท้ายอะระเบิดมาอันแล้วโอ้โหเพื่อนตายไปแล้วอะไปไหนดีอะ ว้าวเอิม เอิม โอเคไปตรงนี้โอเคขอไปดิเพื่อนมาแล้ว ถอยกลับมา กระสุนเอาไม่ได้นี่มันเป็น prop ฉากเฉยๆเอาเป็นว่าเอากระสุนตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เชื้อมาพร้อมสู้ต่อพร้อมสู้ต่อโอ้โหมากันเพียบเลยอะ ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปช่วยเฟเมอร์นิดนึงเฟเมอร์ดูเหมือนจะไม่ไหวอ่ะ โอ้ย โดนดันรัวๆเลยอะ ว่าแต่ไหนคือ sector ต่อไปวะเนี่ยคือถอยไปเรื่อยๆเหรอน่าจะใช่ แล้วตรงนี้มีปืนใหญ่ด้วยเล่นได้ไหม ยิงยังไงอะในมือถือยิงไม่ได้มือถือทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะนอกจากยิงปืนปกตินะซึ่งเป็นการ optimize ที่แย่มากๆเป็นการ port ที่โคตรอัลฟาเอาเป็นว่าตรงนี้ก็ยิงเข้าไปคิดจะวิ่งมาชาร์จเหรอถอยแป๊บหนึ่งถอยแป๊บหนึ่ง โอ้แล้วมี artillery shell อยู่ตรงนี้ต้องไป reload เอาเนี่ยไว้ทีหลังแล้วกันเราป้องกันที่ภาคพื้นก่อน ยิงเข้าไป ยิง โอเคโอ้ระเบิดลงอีกแล้ว โอเคระเบิดมันฆ่าเราไม่ได้หรอกแต่ว่ามันจะฆ่ามือถือผมนี่แหละ โอเคทุกอย่างยังโอเคได้อยู่สำหรับ sector นี้ป้องกันไว้ stand ต่อไป สมองมีการไหลด้วยซอมบี้โคตรแบบโคตรสะใจอ่ะแบบเนี้ย อ่ะ ไงต่อ อยู่ไหนอีกตรงนี้สาดสาดเข้าไปสาดประหยัดกระสุนนิดนึงแล้วกันโอ้โอ้ ระเบิดมาอีกแล้ว โอเคกระสุนจะหมดอีกรอบหนึ่งกระสุนน้อยมาก ยิงตรงนี้เข้าไปโอเคกระสุนหมดละไงดีเพื่อนเอาไงดีทุบทุบเข้าไปแล้วก็ถอย ทุบแล้วถอยโอ้โห อ๋อ13 frame rate โอ้โอ้โอ้เอาอีกเอาอีกเอาเข้าไป แบบนี้นะฮะอย่าหาเล่นในมือถือนะอย่าเลยแม้แต่แบบมือถือเรือธงณปัจจุบันนี้เนี่ยก็เอาไม่อยู่หรอกมันแรงกว่าผมแค่2เท่าเองด้วย frame rate ขนาดเนี้ยต่อให้แบบจะแรงกว่า2เท่ามันก็ยังเละอยู่ดีอะไอ้นู่นมาละไอ้นู่นบอสหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่มีกระสุนเลยอะ ต้องแบบต้องตีแบบอัตโนมือแล้วก็ตีตรงนี้ต่อไปต้องเคลียร์ทางให้ตัวเองก่อนนะถึงจะหยิบกระสุนได้เพราะว่าผมหยิบตอนแบบตอนถือ melee ไม่ได้นะ โอ้โอ้โอ้ จัดการมันน่ะแทงต่อไปแทงเข้าไป ตีแทงเข้าไปตีหัวมันตีหัวโอ้โอ้โดนจับแล้วโดนจับแล้ว เพื่อนเพื่อน แตก จะว่าไปนี่เป็นโหมด ง่ายสุดนะ <laughs> บอกเลยนะครับคนในแบบนี้ค่อนข้างจะมีอุดมการณ์ชัดเจนมากนะคือแบบ Commander Flamer ไม่ออกเลยแล้วผมก็กลายเป็น Rifle อีกแล้วอ่ะอันนี้ด่านเดิมใช่ไหมโอมาฮ่าก็ ประมาณนั้นฮะ แล้วก็อันนี้เป็นการใช้ดาบไปปืนนะ <laughs> เพิ่งได้ใช้ทั้งเกมไม่ได้ใช้เลยแต่ว่าประมาณนั้นกันนะฮะสำหรับ แมป Project Untote ในวันนี้นะหรือว่า Project Undead นั่นแหละถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ถือว่าเป็นแบบที่ สนุกดีนะฮะแต่ว่าในมือถือต้องปรับปรุงอีกเยอะนะทั้งการแบบ Optimize แล้วก็UI ที่อาจจะหายมาหน่อยแล้วก็บางคลาสที่ไม่สามารถเล่นในมือถือได้เลยอ่ะก็ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดเล่นในคอมน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ ดีพอสมควรเลยนะ ก็เดี๋ยวในอนาคตผมจะลองมาเล่นคลาสที่เหลือในคอมแล้วกันนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวคลิปในวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเราจะสามารถแทงแบบแทงใจหาได้กี่นาทีกันเชียวตอนนี้แบบเหลือ100 นัดละตรงนี้มองไม่เห็นยิงสาดเข้าไปก่อนสาดมั่วๆเผื่อจะโดนแล้วก็ตรงนี้ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนสาดสาดสาดเข้าไป โอเคตรงนู้นสาดต่อไป ตรงนี้กระสุนหมดไปแล้วอ่ะงั้นผมก็ไปที่อื่นแล้วกันโอ้เรียบร้อย sector แตกแล้วประมาณแบบนาทีกว่าๆประมาณนั้น อยู่ช่วยเพื่อนนิดหนึ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาละช่วยเพื่อนแล้วก็ระเบิดปาไปให้หมดปาลงไปมีเท่าไหร่ปาให้หมดปาลงไปอีกโอเค ประมาณนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ ลืมปิดคลิปก็ลาไปละบ๊ายบายแบตจะหมด